กิจกรรมการขุดบิตคอยน์เพิ่มขึ้น ท่ามกลางระดับความยากที่ทำจุดสูงสุดใหม่ Amazon จับมือ Immutable ร่วมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการสร้างเกมคริปโต Bitcoin Lightning Network มีอัตราเติบโตถึง 1,200%ข่าวเด่นสัปดาห์นี้มีอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ ค่าความยากในการขุด Bitcoin เพิ่มขึ้น 6.47%ทำระดับสูงสุดใหม่ที่ 61.03 ล้านล้านแล้ว โดยเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่า เมื่อเทียบกับเดือนตุลาคมปีที่แล้ว Immutable บริษัทเกมบล็อกเชนได้จับมือกับ Amazon เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการสร้างเกมคริปโต โดยมีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มความสามารถในการขยายเครือข่าย ลดค่าใช้จ่าย และสร้างโอกาสให้กับนักพัฒนาเกม Lightning Network ซึ่งเป็น layer 2 ของ Bitcoin มีการเติบโตขึ้นประมาณ 1,212%ใน 2 ปี โดยมีธุรกรรมประมาณ6ล้าน6แสนรายการในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา Cryptocurrency และโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้